บุคลากรนะครับ หรือว่าจะเป็นปูชนียบุคคลของ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอเชิญกราบสักการะองค์พระไตรเชิญกล่าวตามทุก
นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมพุท ธัสสะ
ด้านนี้ด้านด้าน ด้านนี้ฉันฉันที่หลัง กดตรงกดน้ำกดน้ำอะไรต้องก่อนนะขอเลย ทางคณะกรรมการได้มอบมาก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับเก้าท่านนะครับก็ขออนุญาตให้ท่านเตรียมตัวนะครับ พยัญชนะ สัมปันมานิมยังพันเต มัตตกะปตาหาร กับทั้งของบริวารเทิน อานิสงส์ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุกับดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะครับข้าวด้วย
สังกปานจันโทปนะระโตยะถามณิ โย วิวัชชันตุสัพ เตภวัตวันต พยานังนันทิยาสุจยมังคะเลอปราชิต